สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า พบกับป้าเพนอีกแล้วจ้า วันนี้พามาเดินออกกำลังกายจ้า ชมบรรยากาศสวยๆเนาะพี่น้อง วันนี้วันอาทิตย์ ไปเดินเล่นกันเนาะ เดินออกกำลังกายไปเรื่อยๆจ้า หาผักหาหญ้าก็ไม่เจอสักอย่างหนึ่ง ก็เลยเดินไปเรื่อยๆ ไปชมกันเลยเนาะ ชมบรรยากาศสวยๆจ้ะพี่น้อง
Guck. แล้วถ่ายอย่างนี้
บรรยากาศหญ้าเยอะก็เริ่มเขียวสวยเลยจ้า ก็จะเดินตามลำธารไปเรื่อยๆ เดินขึ้นข้างบนไปนู่นเลาะๆลำธารไป สวยทุกคน เลาะชายน้ำไปเรื่อยๆ
Guck mal. Aber schön Wetter. Ja. Ingrid, hau alleine, gut.
บรรยากาศดีดีทุกคน เดินเล่นเพลินเลย ข้างบนนั้นก็จะเป็น รถวิ่งไปวิ่งมา แถวหมู่บ้านประเพณนี่แหละ เดินรอบหมู่บ้านออกมาออกมาข้างนอกหน่อย ตามลำธารไปนี่เรื่อย
บรรยากาศสวยมากๆเลยจ้าพี่น้องจ๋า
ๆ บรรยากาศดีวันนี้ไม่ไม่หนาวมาก แต่ว่าก็จะไม่มีแดด
มาเดินหาผักเสี้ยน แต่ว่ายังไม่เจอเลย
ลำธารมันก็น่ามีปลานะ <laughs> น้ำไหลแรงด้วย
ปกติแถวนี้ก็จะเคยขึ้น แต่ว่ายังไม่เห็นขึ้นเลย ก็จะมีผักชีหรืออะไรก็ไม่รู้เนี่ย ขึ้นปกติแถวนี้จะเคยขึ้นผักเสี้ยน บรรยากาศก็จะประมาณนี้ วันนี้อากาศดีไม่หนาว ก็เลยออกมาเดินเล่น หาผักหาหญ้าแต่ไม่ได้เลยทุกคน ข้ามลำคลองมานี่ บ้านหลังนั้นก็อยู่โดดเดี่ยวสวยเลย อยู่ชายคลองด้วย ชายลำธารจ้ะพี่น้อง ไม่มีผักอะไรเลย อันนี้ผักตก ผักอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ใบบัวบกมั้ง อันนี้ก็คงจะเป็นผักชี สวยบรรยากาศ บรรยากาศงามงาม ก็จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆ สะพานข้ามลำธาร บ้านหลังนั้นอยู่โดดเดี่ยว ฟังเสียงนกร้อง นี่บ้านหลังนี้อยู่โดดเดี่ยว เดียวดาย บรรยากาศดีจังเลยเนี่ย บ้านเขาสวยด้วย อยู่ชายลำธารด้วย กุ๊ก
Weiß ich nicht.
สวยทุกคน โอเคเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า ไปแล้วจากกับบรรยากาศสวยๆ สวัสดีจ้า ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า